สวัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชม มาครับ ผมนี่มาส่องแม่ตะเคียนให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นั่นนี่อยู่วัดแสงธรรมเนาะครับเนาะ เป็นแม่ตะเคียน เป็นแม่ตะเคียน ตะกี้นี่ให้โชคให้ลาภเข้าสามตัวนะครับเนาะท่านผู้ชม อันนี้ครับ ผมมีโอกาสได้มา พาพระอาจารย์มาก็เลยได้มาขอถ่ายทำ ส่องให้หมู่เจ้าเบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 นี่ท่านผู้ชม โดนแล้วเด้อครับ ตะกี้ดังอย่างคักเด้นี่ บัดทีนี้ก็เลยบ่ได้มาถ่ายทำอยู่วัดแสงธรรมนะครับเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ครับ หมู่เจ้าเห็นยังครับเนาะ คือเลข 35 แท้ ก็เลข 168 เพื่อต้องเรียเห็นเลข 168 นะครับเนาะท่านผู้ชม เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ผมสิส่องให้เบิ่ง บ่ได้เอาขากล้องมานำครับมื้อนี้ เอา เห็นจังไดคือจังซั่น เห็นจังซั่นคือจังไดเนาะครับเนาะ นี่ เอาดูสดเลย มี 6 มี 8 มี 9 บ่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่ครับเด้อ ต่อหน้าต่อตาเนาะครับ เอาเบิ่งเอาครับ หมุนโทรศัพท์เบิ่งเอา <coughs> คือเลข 73 ครับท่านผู้ชม ผมเห็น เอาเด้อครับเด้อ คือเลข 856 บ่ครับท่านผู้ชม คือเลข 856 บ่ท่าน 856 กับ 4 หยัง 48 บ่ท่าน ไป อีกต้นหนึ่ง ดูครับ อันนี้ต้นหนึ่งเด้อครับเด้อ เลข 935 ครับท่านผู้ชม เลข 5 ตัวใหญ่ไงเลย เอาละครับเด้อ ผมจะส่องเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ นี่คือชุดของเพิ่น นี่ครับ เจ้าแม่ตะเคียน เจ้าว่าเพิ่นชื่อหยังครับนี่เด้อ อ่ะครับ เอาเท่านี้นะครับเนาะ 16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ส่องให้เบิ่งนะครับเนาะ
ใจเย็น
ส่องให้เบิ่งนะครับเด้อ ฝันดีป่ะครับ หลวงตา
ก็บ่ค่อยได้นั่นปานใดดอก บ่ค่อยได้นั่นกับเรื่องนี้นะ
บ่เคยได้ว่าหม่องนี้เพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นบ่
ครับ
แม่ตะเคียนนี่
บ่ค่อยปานใดเด้ล่ะ มันก็บ่ค่อยมีผู้มาปานใดนะ
โอ้ ครับ ครับ
เพิ่นก็บ่มักความวุ่นวาย ก็เลยบ่ได้
ฝันดีบ่ครับ พักอยู่นี่ใกล้ๆ เจ้าแม่นี่ ฝันดีเนาะ มักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนำเพิ่นติบ่ครับ
บ่ ผมบ่ดอก ผม
โอ้ อ่ะ นะครับ
เรื่องนี้นะ
ครับ ครับ
บ่ค่อยซื้อหวย บ่ค่อยเล่นลอตเตอรี่
ครับผม นี่นะครับเด้อท่านผู้ชม นี่แหละครับ แม่ตะเคียน เพิ่นชื่อหยังหนอ นี่แม่ ฮู้จักชื่อบ่
เออ เพิ่นเขียนไว้ศาลาตัวพุ่นบ่ บ่แม่น ติ ลบแล้วบ่ ต้องย่างไปเบิ่ง
โอ้ คือแม่นอันชื่อแม่ตะเคียนซื่อ
ๆ ชื่อแม่ตะเคียน ชื่อว่าหยังแล้วผม
มีหม่องนี้หม่องเดียวแม่นบ่
มันเขียนไว้ศาลาตัวพุ่นล่ะ
ติ แต่ว่าแม่ตะเคียนมีหม่องนี้หม่องเดียวบ่
มีหม่องเดียวนี่ล่ะ
โอ้ ครับ ครับ ดีนะครับเด้อท่านผู้ชม ผมก็ส่องให้เบิ่งกันนะครับเด้อ
ร่วมกันไว้นี่
16 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เฮงๆ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งาม พ่อทองแหล่คนเดิม ผู้ใดเฮ็ดจังใดคือจังซั่น เฮ็ดซั่นคือจังใด เดี๋ยวเป็นแนวทางนะครับเนาะ ไป พอจบข่าว